โดราเอมอน วิถีแห่งโนบิตะ ชัยชนะของคนไม่เอาถ่าน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ถ้าพูดถึงการ์ตูนเรื่องโดราเอมอน ย่อมเป็นการ์ตูนในดวงใจของใครหลายๆคน รวมทั้ง 10 อันดับด้วยค่ะ แต่ตอนเด็กๆ เราก็แค่ดูเพื่อความสนุกเท่านั้น แต่เพื่อนๆทราบไหมคะ ว่าการ์ตูนเรื่องนี้ให้ความรู้และสอนอะไรอีกมากมายกว่าที่ตาเห็นอีกนะ หลายต่อหลายคนที่ได้ดูและอ่านการ์ตูนเรื่องโดราเอมอน ก็คงจะสงสัยกันอยู่ว่าทำไมโนบิตะทั้งๆที่เป็นคนไม่เอาไหน ถึงประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เพื่อนๆอยากทราบไหมคะ คลิปนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ หลังจากที่ประเทศญี่ปุ่นประกาศให้โดราเอมอนเนี่ยกลายเป็นวรรณกรรมเอกประจำชาติเรื่องหนึ่ง ทั้งยังเพิ่มเนื้อหาเรื่องของโดราเอมอนลงในหนังสือเรียนด้วยนะ กระแสความคลั่งไคล้การ์ตูนเรื่องนี้ก็เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ จากที่ปกติเนี่ยก็มากจนไม่รู้จะอธิบายอย่างไรแล้ว และผู้อ่านโดราเอมอนเองก็พัฒนาระดับการอ่าน จากการอ่านเพื่อความบันเทิง เป็นอ่านในเชิงวิเคราะห์เจาะลึกประเด็นต่างๆ จนเกิดเป็นศาสตร์ที่เรียกว่าโดราเอมอนศาสตร์ศึกษากันเลยทีเดียว โดราเอมอนศึกษามีขอบข่ายการศึกษาที่ค่อนข้างหลากหลาย ตั้งแต่เรื่องว่าด้วยจิตวิทยาเด็ก จิตวิทยาครอบครัว จิตวิทยาชุมชน สัญลักษณ์วิทยา และอื่นๆอีกมากมาย แต่ส่วนใหญ่ก็มีเป้าหมายหลักคือ หาเหตุผลสำคัญที่ทำให้โดราเอมอนกลายเป็นการ์ตูนอมตะในหัวใจของนักอ่านเกือบทั่วโลกได้ และผลการวิจัยในด้านต่างๆ ก็ทำให้ทราบว่าในการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนมีความหมายแฝงอยู่มากพอๆกับจำนวนของวิเศษเลยทีเดียว โดยนักศึกษาปริญญาเอก มหาวิทยาลัยฟุคุยาม่า ชื่อโยโกยาม่า ยาสุยุกิ ได้ทำวิทยานิพนธ์สาขาโดราเอมอนศึกษาขึ้นมาฉบับหนึ่ง หลังจากอ่านโดราเอมอนจบทุกตอนประมาณ 50 รอบ และเก็บรวบรวมข้อมูลเป็น Database อีกสักพักหนึ่ง เป็นวิทยานิพนธ์ที่เจาะลึกเกี่ยวกับโนบิตะ ซึ่งเป็นตัวละครเอกที่แท้จริงของเรื่อง มีการวิเคราะห์ลักษณะนิสัยของโนบิตะ เพื่อนำไปตอบข้อสงสัยของผู้อ่านหลายท่านที่ว่าทำไมคนอย่างโนบิตะจึงประสบความสำเร็จในอนาคต แถมยังได้แต่งงานกับชิซุกะที่ออกจะเลิศเลอ perfect ห่างจากตนอยู่หลายขุมได้ หรือว่าจะเป็นอานิสงส์จากของวิเศษของโดราเอมอนล้วนๆ ศึกษาไปศึกษามาโยโกยาม่าจึงพบว่าแท้จริงแล้ว อาจารย์ฟูจิโกะได้แฝงแนวคิดว่าด้วยการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดผ่านทางตัวโนบิตะเอาไว้ สิ่งนี้เองที่ทำให้โนบิตะประสบความสำเร็จได้ ส่วนของวิเศษของโดราเอมอนนั้นเป็นเสมือนทางผ่านที่ทำให้โนบิตะค่อยๆเรียนรู้หนทางสู่ความสำเร็จที่แท้จริง โดยไม่ต้องพึ่งของวิเศษ นอกจากนั้นโนบิตะก็เป็นเสมือนตัวแทนของปุถุชนที่ต่างก็หวังจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ในระหว่างที่หัวเราะกับความเปิ่นของโนบิตะ บ่อยครั้งที่หลายคนฉุกคิดสะท้อนใจถึงตัวเอง จึงกล่าวได้ว่าโดราเอมอนไม่ได้เป็นเพียงการ์ตูนจบในตอนสำหรับเด็กอ่านสนุกๆเท่านั้น แต่เป็นวรรณกรรมสะท้อนสังคมที่ตอบสนองคนได้ทุกเพศทุกวัย ด้วยเหตุนี้เองค่ะ ที่โดราเอมอนยังครองความนิยมจนถึงทุกวันนี้ วิทยานิพนธ์ว่าด้วยแนวทางการดำเนินชีวิตแบบโนบิตะฉบับนี้ ได้สรุปนำข้อคิดเกี่ยวกับหนทางสู่ความสำเร็จในชีวิต ที่อาจารย์ฟูจิโกะสอดแทรกไว้ในการ์ตูนแต่ละตอนมารวมกัน หลังจากนั้นวิทยานิพนธ์ฉบับดังกล่าว ก็ได้รับการตีพิมพ์เป็นหนังสือแนว How to สำหรับพัฒนาตนเองเล่มหนึ่ง ชื่อว่าวิถีแห่งโนบิตะนั่นเอง เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเนื้อหาในหนังสือวิถีแห่งโนบิตะ ชัยชนะของคนไม่เอาถ่านนั้นเป็นอย่างไร เริ่มที่บทนำ หากโดราเอมอนไม่อยู่ละก็ เปิดเรื่องด้วยเรื่องย่อของโดราเอมอนตอนแรก ซึ่งมีทั้งสาเหตุที่ทำให้โดราเอมอนมาอยู่กับโนบิตะ และชีวิตบัดซบของโนบิตะในวัยกลางคน จากนั้นก็แนะนำโนบิตะพอสังเขป ทั้งข้อดีข้อเสีย และแนวคิดโดยรวมของการ์ตูนโดราเอมอน บทที่ 1 เหตุการณ์ในเรื่องโดราเอมอน เป็นภาพสะท้อนของสังคม กล่าวถึงปมปัญหาต่างๆในเรื่องโดราเอมอน ว่าเป็นปัญหาที่มักประสบพบเจอกันในโลกแห่งความเป็นจริง บทที่ 2 ฟ้าหลังฝน วิเคราะห์ความล้มเหลวผิดพลาดของโนบิตะที่มีสาเหตุมาจากนิสัยส่วนตัว และนำมาเปรียบเทียบกับชีวิตจริงของคนเรา บทที่ 3 โนบิตะซะอย่างไม่มีคอตกอยู่แล้ว ว่าด้วยอุปนิสัยของโนบิตะที่ทำให้ตัวเองเป็นที่รักของคนอื่น บทที่ 4 วิถีทำให้ฝันเป็นจริงอย่างโนบิตะ ว่าด้วยอุปนิสัยเฉพาะตัวของโนบิตะที่มีส่วนช่วยให้ประสบความสำเร็จได้ บทที่ 5 กฎเกณฑ์แห่งฝัน พูดถึงสัจธรรมเกี่ยวกับความฝัน ฝันบางอย่างทำให้เป็นจริงได้ ในขณะที่บางฝันก็แค่ฝันเฟื่อง และคำอธิบายที่สำคัญว่าทำไมในบางตอนโดราเอมอนถึงให้โนบิตะยืมของวิเศษอย่างง่ายดาย ในขณะที่บางตอนง้อแทบตายก็ไม่ยอม บทที่ 6 พยายามแบบโนบิตะก็เพียงพอแล้ว คล้ายกับบทที่ 4 แต่บทนี้จะเน้นหนักไปในแนวทางปฏิบัติเพื่อทำให้ความฝันเป็นจริงมากกว่า ในขณะที่บทที่ 4 จะพูดถึงลักษณะนิสัยอันพึงประสงค์ บทที่ 7 โดราเอมอนก็อยู่ข้างตัวคุณเช่นเดียวกัน แนะแนวทางการปฏิบัติเมื่อพบกับความทุกข์ความล้มเหลว ตอนจบสารที่อาจารย์ฟูจิโกะผู้แต่งโดราเอมอนต้องการสื่อมาตลอดคืออะไรบ้าง หนังสือเล่มนี้จึงเป็นหนังสือแนวสารคดีพัฒนาตนเอง หรือหนังสือแนว How to ดังนั้นผู้อ่านสามารถนำข้อคิดที่ได้จากเล่มนี้ไปปฏิบัติได้ จะสำเร็จหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล เพราะผู้เขียนนั้นเรียบเรียงประเด็นได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน อ่านแล้วเข้าใจง่าย และมีการยกตัวอย่างจากการ์ตูนบางตอน เพื่อเสริมแนวคิดของผู้เขียน อันเป็นการแสดงให้ผู้อ่านเห็นว่าแนวคิดดังกล่าวมีอยู่จริง ซึ่งผู้เขียนได้กลั่นกรองมาอย่างลึกซึ้งแล้ว ในหนังสือเล่มนี้มีหลายแนวคิด เช่นเพื่อนๆเคยสังเกตหรือไม่ว่าโดราเอมอนแต่ละตอนมักจะเริ่มด้วยปัญหาของโนบิตะ แล้วโนบิตะก็มาขอความช่วยเหลือจากโดราเอมอน โดราเอมอนก็มักใจอ่อนให้ของวิเศษไปใช้ แต่สุดท้ายแล้วของวิเศษที่ขอไปก็มักจะไม่ได้ใช้ หรือใช้ไม่ได้ผล โนบิตะเลยต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเอง และกลายเป็นว่าได้ผลดีกว่าใช้ของวิเศษเสียอีก ดังนั้นประเด็นหลักๆของโดราเอมอนจะเหมือนกับพุทธสุภาษิตที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หรือการที่โนบิตะชนะใจใครต่อใครได้ รวมทั้งคนอ่านหลายคน เพราะแม้ว่าจะมี IQ ต่ำ แต่ EQ ดีเยี่ยม ในขณะที่เดคิซุงิกลับชวนให้รู้สึกหมั่นไส้ เพราะเป็นคนที่ IQ ดี แต่ EQ ต่ำ ตรงกันข้ามกับโนบิตะ ซึ่งอาจเป็นเหตุผลสำคัญที่ชิซุกะเลือกแต่งงานกับโนบิตะ แทนเดคิซุงิก็เป็นได้ เป็นต้น จะว่าไปสาเหตุหนึ่งที่การ์ตูนสำหรับเด็กอย่างโดราเอมอนกลายเป็นการ์ตูนอมตะที่คลองใจผู้อ่านมาหลายทศวรรษนี้ ก็เพราะมีพระเอกอย่างโนบิตะนี่แหละเนาะ ด้วยความ imperfect สุดๆของโนบิตะ เขาจึงมักโดนใช้เป็นตัวแทนแสดงถึงความอ่อนแอของมนุษย์ แม้บางทีจะดูน่าสมเพชเวทนา แต่ก็เป็นตัวละครที่ได้รับคะแนนความสงสารจากคนดูเสมอ ในทางกลับกัน ถ้าให้โนบิตะสมบูรณ์พร้อมทุกอย่างแบบเดคิซุงิ หรือให้เจ้าเดคิซุงิเป็นตัวเอก คนจะจำเรื่องโดราเอมอนได้นานขนาดนี้ไหมนะ เพราะถ้าเป็นแบบนั้นจริง เรื่องจะมีอะไรให้ลุ้นเล่า การเรียนก็ดี กีฬาก็ดี หน้าตาก็ดี โอ้โห ชีวิตจะ perfect ไปไหนเนี่ย แล้วจะมีอะไรให้ลุ้น ไปเอาใจช่วยเขาล่ะ จริงไหม เพราะเมื่อเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา เดี๋ยวเขาก็สามารถแก้ไขเองได้ เพราะแบบนี้ล่ะค่ะ เรื่องไหนที่มีตัวเอกแบบเลิศเลอ perfect หน้าตาดีสมองดี จึงมักห่างหายไปจากความทรงจำอย่างรวดเร็ว เรามาดูเรื่องการเปรียบเทียบตัวละครในโดราเอมอนเป็นสัญลักษณ์แทนสิ่งต่างๆกันบ้างค่ะ โดราเอมอนจะเปรียบเสมือนความฝัน วัยเยาว์ สติปัญญา ชีวิตในอุดมคติ โนบิตะเปรียบเสมือนคนธรรมดาเดินดิน ข้อบกพร่องของมนุษย์ EQ ชิซุกะ อารมณ์ ความอ่อนไหว ไจแอนท์ พละกำลัง อำนาจ ความรุนแรง ซูเนโอะ คนรวย เงินตรา ทุนนิยม เดคิซุงิ ความรอบรู้ IQ ที่แยกจากความรู้กับสติปัญญาออกจากกัน เพราะเห็นว่ามันคือคนละตัวกัน สติปัญญาช่วยให้คนเราเอาตัวรอดได้ ในขณะที่ความรอบรู้อาจทำให้คนเรามีความรู้ท่วมหัว แต่เอาตัวไม่รอด น่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่มักเหมารวมสองตัวนี้อยู่ด้วยกัน แถมยังยกย่องคนที่มีความรอบรู้มากกว่าคนที่มีสติปัญญา ค่ะ มนุษย์เราหากพลังใจในความฝันได้เหือดแห้งลงไปแล้ว อายุก็จะกลายเป็นเพียงแค่ตัวเลข ความหนุ่มก็จะเบรกหยุดลงกระทันหัน ความฝันหรือความปรารถนามีความสำคัญต่อมนุษย์สักเพียงใด โนบิตะและโดราเอมอนได้สอนให้เราเห็นแล้วผ่านทางวิถีต่างๆ ต่อจากนั้นหากวิถีแห่งโนบิตะที่ว่านี้จะช่วยเติมแรงใจให้คุณได้สักนิด คงจะทำให้ข้าพเจ้ามีความสุขอย่างยิ่ง ไม่ว่าฝันจะเป็นฝันที่เล็กกระจ้อยร่อยสักเพียงใดก็ไม่แคร์ ขอเพียงแค่คุณก้าวเดินไปด้วยหัวใจที่หลงใหลในความฝัน ที่เหลือก็แค่เผชิญหน้ากับมัน เพื่อทำความฝันให้กลายเป็นจริง และนี่คือบทความที่มาจากปกหลังของหนังสือ วิถีแห่งโนบิตะ ชัยชนะของคนไม่เอาถ่าน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก teenmthai.com ค่ะ